ฉีดยาเพิ่งแล้วครับวันนี้ครับ ครับ ยาหมูไอครับ หมูมันไอครับ ได้หาฉีด อันนี้ยาหมูป่วยครับ หมูเป็นโรคเป็นนี้ครับ โคโรชา หมูน้อยครับ ประมาณ 40 กิโลครับ ดื้อแล้วพังประตู หัดพังประตูแต่น้อยแท้ แต่ละคอกนี่ 37 ครับ 37 36 ครับ แต่ละคอก ข้างนอกหิมะก็ตกครับ ข้างนอก ใส่หลอกได้แล้วมันไอมันนึง นี่ครับ ซุมไม้ไปครับ ฉีด มันไอครับ ฉีดยาสองยี่ห้อครับ ฉีดยาสองรุ่นมื้อนี้ คอกละ 300 กว่าครับ 400 ครับ โรงนี่ครับ โรงละ 400 กว่า 300 ครับ จำบ่ผิด ประมาณคร่าวๆ นี่ครับ โรงเป็นพันก็มีครับ แต่ว่าอยู่อีกทางหนึ่งครับ เนี่ย ยาหมูฉีดบ่ไอ หามึง มันฉีดอยู่วะ หมูกำลังดื้อครับ รุ่นนี้ครับ กำลังห้าว แล้วครับ วันนี้ให้เบิ่งหิมะตกนะครับ แดดเปรี้ยงๆ จั่งใดครับ มันหิมะตกนี่ ที่แรก ทางนี้แปดโรงครับ อีกทางหนึ่ง 10 โรงครับ มี 18 โรงครับ ที่นี่ นะครับ บรรยากาศครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ